สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ลุยล้านนา เศรษฐารีแบรนด์เพื่อไทย ฝ่ากระแสพ่อส้มพิธา ลูกข้าวนึ่งไม่ขลัง เศรษฐาลุยรีแบรนด์เพื่อไทย ชวนเจ้าถิ่นชลน่านลงพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ก่อนที่พ่อด้อมส้มพิธาจะยึดครองล้านนาเบ็ดเสร็จ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ทักษิณขายแบรนด์ลูกข้าวนึ่ง มัดใจคนเหนือ เริ่มแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนและเพื่อไทย มาถึงวันนี้หนุ่มทิมมาแรง แซงอ้ายแมว สัปดาห์หน้ามีรายงานข่าวว่า นายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะลงพื้นที่ไปพบผู้ประกอบการรายย่อย และเกษตรกรที่จังหวัดน่าน แพร่ ลำปาง และเชียงใหม่รวมเวลา สาม วัน ปัจจุบันเศรษฐาได้ทุ่มเวลาเต็มที่กับการรีแบรนด์พรรคเพื่อไทย โดยทำงานกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ประเสริฐจันทรรวงทอง ภูมิธรรมเวชยชัย และนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุรเดช ส่วนสัปดาห์นี้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล เพิ่งเสร็จภารกิจแอวเหนือช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเดินสายขอบคุณชาวลำปาง ลำพูนและเชียงใหม่ มีข้อน่าสังเกต ด้อมส้มหรือแฟนคลับพรรคก้าวไกล ที่มาต้อนรับพิธานั้น ไม่ได้มีแต่คนหนุ่มสาว หากมีแต่คนทุกรุ่นทุกวัย มีทั้งคนในเมืองและคนชนบท พิธาจบภารกิจแอวเหนือที่เวทีปราศรัยสวนสาธารณะเทศบาลตำบลสันทรายหลวง อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณ หกหมื่นสองพัน คะแนนของชาวสันทราย ที่มอบให้พรรคก้าวไกล ผลการเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคก้าวไกลกว่าเก้าอี้สสภาคเหนือตอนบน สิบสี่ ที่นั่งได้แก่ เชียงใหม่ เจ็ด ที่นั่ง เชียงราย สอง ที่นั่ง ลำปาง สาม ที่นั่ง และลำพูน หนึ่ง ที่นั่ง จากเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคอนาคตใหม่ได้สสเชียงราย สอง ที่นั่ง และแพร่ สอง ที่นั่ง สิ้นมนต์ทักษิณ ตอนที่ทักษิณชินวัตรก่อตั้งพรรคไทยรักไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เฉพาะพื้นที่ แปด จังหวัดตอนบน ได้ขายแบรนด์นายกลูกข้าวนึ่ง เพราะทักษิณเป็นคนอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยความเป็นภูมิภาคนิยม บวกกับการสร้างอัตลักษณ์ว่า พรรคไทยรักไทยเป็นพรรคของคนเหนือ จึงได้รับชัยชนะยกภาค ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือตอนบนเพื่อไทยได้ ยี่สิบสอง ที่นั่ง แยกเป็นเชียงราย ห้า ที่นั่ง เชียงใหม่ สอง ที่นั่ง น่าน สาม ที่นั่ง แพร่ สาม ที่นั่ง ลำปาง หนึ่ง ที่นั่ง ลำพูน หนึ่ง ที่นั่ง อุตรดิตถ์ สาม ที่นั่ง และสุโขทัย สี่ ที่นั่ง หลังเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทักษิณได้มาคุยในรายการแคร์ทอล์ก ทำนองตำหนิลูกพรรคเพื่อไทยที่ประมาทเกินไป ในช่วงที่กระแสพรรคมาแรง เพราะชูอุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตนายก เห็นกระแสดีก็เหลิง คิดว่าอย่างไรพรรคก็ชนะ ทำงานไม่เข้มข้น มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ หลายคนที่สอบตกมีประวัติไม่ลงพื้นที่ ทักษิณมองข้อผิดพลาดมาจากลูกพรรค แต่ไม่ได้มองที่ตัวเองว่า คนเหนือไม่ยึดติดแบรนด์ลูกข้าวนึ่งอีกแล้ว รีแบรนด์แบบไหน นายเศรษฐาทวีสินในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ดูจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่คิดเรื่องเกมการจัดตั้งรัฐบาล เมื่อเพื่อไทยแพ้ ก็สนับสนุนพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล สัปดาห์หน้านายเศรษฐาและแกนนำพรรคเพื่อไทย เตรียมลงพื้นที่พบปะผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่ ที่มีตัวแทนสสหรือว่าที่สสเพื่อไทย เพื่อสอบถามความต้องการ โดยอาจจะไปที่จังหวัดน่าน เพื่อดูการปลูกพืชท้องถิ่นเช่น กาแฟ โกโก้ รวมถึงไปจังหวัดแพร่ จังหวัดลำปาง และจังหวัดเชียงใหม่ นายเศรษฐายืนยันว่า การลงพื้นที่เป็นการทำงานเพื่อเตรียมตัวในการเลือกตั้ง สี่ ปีข้างหน้า ให้พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่ง ทักษิณเคยพูดว่า แม้เพื่อไทยมีสินค้าที่ดี คือนโยบายดี แต่กลับไม่มีเซลล์ที่นำสินค้าไปขายต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่างจากเซลล์พรรคก้าวไกลที่เป็นเซลล์ธรรมชาติ ขายของได้ ทั้งที่ยังไม่เข้าใจสินค้าเลย เซลล์ธรรมชาติหรือหัวคะแนนออร์แกนิกของก้าวไกลนั้น ใช้แอปพลิเคชันคือ TikTok และ ไลน์ เป็นเครื่องมือหาเสียง โดยกลุ่มผู้สูงอายุก็ใช้ ไลน์ และวัยรุ่นในชนบทก็ใช้ TikTok มีเรื่องเล่าในกลุ่มคนแถวลำพูนและลำปางว่า ลูกกลับบ้านไปบอกพ่อแม่ กดติดตามช่อง TikTok ให้ ส่งข่าวใน ไลน์ ให้ จนทำให้พรรคก้าวไกลล้มบ้านใหญ่เพื่อไทยได้ ดังนั้น เศรษฐาและแกนนำพรรคเพื่อไทย ต้องสรุปบทเรียนความปราชัยให้ถูก มิฉะนั้นจะเหนื่อยเปล่า หากแค่ลงไปพบปะชาวบ้านแล้วก็กลับกรุงเทพ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ